สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับเปิดสนามวิคาริสโรดรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสามเกมซึ่งสามเกมเป็นทางเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนั้นชนะสองเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะครับนัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนทางมินวอลผลคือเสมอกันมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทางสโต๊กซิตี้ผลคือชนะมาหนึ่งประตูต่อสองและอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์ลี่ผลคือชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของวัตฟอร์ดในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่าง ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ นะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางดาร์บี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางคาร์ดิฟซิตี้มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกไปชนะทางลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่าง ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ นะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมถือว่าฟอร์มของทางทีมเยือนอย่าง ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ นั้นไม่ธรรมดาครับผม หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนั้นจะมีสถิติ head to head ที่ค่อนข้างดีกว่าในวันนี้จากการที่วัตฟอร์ดได้เล่นในบ้านผมเชื่อได้ว่าวัตฟอร์ดนั้นมีดีขอฟันธงไปที่วัตฟอร์ดสามารถเปิดบ้านชนะทางควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริโออาฟครับผมคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของปอร์โต้นะครับเปิดสนามอิสตาดีอูดูลาเกาหลังย่าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของริโออาฟครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นั้นชนะสองเสมอสองและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริโออาฟผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นะครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกออกไปเยือนทางกินวิเซนเต้ผลคือชนะมาศูนย์ประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทาง เอส ซี ฟาเลนเซ่ผลคือชนะมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกไปเยือนทางสปอร์ติ้งลิสบอนผลคือแพ้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นั้นยังถือว่าดีอยู่ครับผมถึงแม้จะสะดุดเสมอและแพ้มาอย่างละหนึ่งเกมก็ตามในห้าเกมหลังสุด เรามาดูในส่วนสถิติของทางทีมเยือนอย่างริโออาฟนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานตาคาร่าผลคือแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทางสปอร์ติ้งลิสบอนผลคือเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตรินผลคือแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างริโออาฟนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมถือว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างริโออาฟนั้นไม่ค่อยดีครับผม หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นั้นมีสถิติ head to head ที่ค่อนข้างดีกว่าในวันนี้ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้สามารถเปิดบ้านชนะทางริโออาฟมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผมวันนี้มั่นใจปอร์โต้ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลาลิก้าของสเปนผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัล เบติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของเรอัล เบติสนะครับเปิดสนามเอสตาเดียเบนิโตบิยามารินหลังย่าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของโอซาซูน่าครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาสามเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสนั้นชนะสองเสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางโอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล เบติสผลคือทางโอซาซูน่าแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล โซเซดัดผลคือชนะมาสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทางเรอัล โซเซดัดเช่นเดียวกันผลคือเสมอกันสองประตูต่อสองและอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบิโก้ผลคือชนะมาสองประตูต่อหนึ่งครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและไม่แพ้เลยถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสในช่วงนี้ค่อนข้างดีครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างโอซาซูน่ากันบ้างนะครับ นัดล่าสุดพวกเขาออกไปเยือนทางอาร์เมเรียแพ้มาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสี่ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดาผลคือชนะมาสามประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกไปเยือนทางบาเลนเซียผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมสถิติห้าเกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างโอซาซูน่านะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมถือว่าฟอร์มของทางทีมเยือนอย่างโอซาซูน่านั้นไม่ค่อยนิ่งครับผม หากให้วิเคราะห์คู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล เบติสนั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีกว่าไม่ว่าจะเป็น head to head หรือสถิติห้าเกมหลังสุดขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านเรอัล เบติสสามารถเปิดบ้านชนะทางโอซาซูน่าได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM เต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ